ก็พามาดูผลงานยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้าใบแคบครับ ในไร่มันสำปะหลัง ฉีดทับมันได้ นี่ผมฉีดไปได้ 6 วันมั้ง 5-6 วันครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยนี่ ก็มาดูนะครับ อาทิตย์หนึ่งผ่านไปนี่ ตระกูลใบแคบทั้งหลาย ที่ฉีดตายยากๆ หน้ามึน ดูครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับนี่ เริ่มแห้งแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพามาดู มาไล่ดูเลยครับ ในแปลงนี่ ตอนนั้นมันผมยังไม่โตเท่านี้เลยตอนผมฉีด อันนี้คืออันไม่ได้ฉีดครับนี่ เขียวเลยนี่ อันไม่ได้ฉีดนี่ ผมฉีดแต่บนร่องครับ อันนี้ฉีดแล้วนี่ ก็เริ่มออกอาการแห้งๆ ครับ มันอยู่ในโคนเลยเนาะ เริ่มแห้งแล้วครับ อันนี้ไม่ได้ฉีดก็เขียว โดนๆ นิดๆ หน่อยๆ ก็นี่ครับนี่ อันนี้แห้งเลยครับนี่ ยาใบแคบในไร่มันสำปะหลังนะครับ จำชื่อยาไม่ได้ครับ เรียกไม่ถูก ก็ดูครับ เปรียบเทียบเลยนะครับนี่ โคนนี่ นี่อันไม่ได้ฉีดนี่ เขียวเลย เปรียบเทียบดูเลยครับนี่ นี่ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วครับนี่ เริ่มแห้งแล้วครับ ผมใส่ไม่เยอะครับ ใส่แค่ 60 ซีซีต่อน้ำ 16 ลิตรครับ 60-70 ซีซีต่อน้ำ 16 ลิตร พาเดินดูเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ ตรงนี้นะ ใบกว้างไม่ตายนะครับ สังเกตดูได้เลยนี่ ผมใส่ตัวเดียวโดดๆ ทำมาไว้ให้ท่านผู้ชมดูเลย นี่ครับ ดูครับ ใบกว้างไม่ตายนะครับ ใบแคบไม่เหลือครับ แห้งเลยครับ ตายยากๆ นี่ ก็ดูครับนี่ นี่ดูอันนี้ได้ครับนี่ รกขนาดครับ มีแต่ใบกว้างเลยนะครับนี่ แต่ผมมีใบแคบอยู่ครับ ใบแคบซ่อนอยู่ข้างในเห็นนะครับ ตายแล้ว แห้งหมดแล้วครับเนี่ย อยู่ข้างในนะ ดูร่องข้างยังไม่ได้เก็บครับ ตายแท้ๆ นี่ ตายแท้ๆ นี่ แห้งเลยครับ นะ เดินดูต่อ ไม่เหลือนะครับนี่ ดูเลยครับนี่ หญ้าใบแคบนี่ ที่กำจัดยากๆ นี่ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ นี่ดูได้ครับนี่ ดูได้เลยครับนี่ หญ้าใบแคบในไร่มันสำปะหลังนี่ ไม่ใช่เรื่องยากครับ ดูอันนี้ โดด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 มานี่ อันนี้คนละสายพันธุ์ครับ อันนี้เป็นใบตึกออกแนวใบกว้างครับ น่าจะเป็นกกครับ ยังไม่ออกดอก อันนี้ตายไม่เหลือครับ อันนี้คนละจำพวกไม่ตายครับ นี่ไม่เหลือ เห็นไหมครับนี่ ตายแห้งเลยนี่ ทีนี้ผมก็จะพาไปดูฝั่งกูโฟซิเนตนะครับ ผมฉีดไปสามแถวครับ ยาตัวนี้มันหมด ผมเลยเอากูโฟซิเนตฉีดครับ ฉีดหนักอยู่ครับ ฉีดมันท่วมหญ้าครับ ผมก็เลยลองดูครับ อัดเลยครับ น่าจะจักได้ผสมดูดซึมด้วยไหม จำไม่ได้ ลืมคือกัน ฉีด ก็มันไม่มีผลกระทบนะครับ ที่ผมฉีดนี่ ตัวนี้ฉีดได้ปลอดภัยต่อมัน พามาดูกูโฟซิเนตครับ อันนี้ฉีดหนักอยู่ครับนี่ มาท่วมมัน นี่กูโฟซิเนตนะครับ แต่เหมือนจะโดนดีแล้วครับ โดนดีแล้วครับนี่ ยอดมันหายนี่ วัวกินแล้วนี่ ต้นมันล้มนะครับนี่ หายหักไปสองต้น น่าจะไม่รอดแล้วต้นนี้ อันนี้กูโฟซิเนตนะครับ ก็ตายดีนะครับนี่ แต่ว่าอันนี้ผมฉีดแรงครับ มีผลกระทบครับ เพราะว่ามันท่วม ผมทดลองดู ยอดหยิกเลย เอาเป็นว่านี่ ดูครับการตาย เพราะผมใส่ยาแรงครับ ผสมดูดซึมด้วยแหละนี่ อันนี้คือมันท่วมครับ มันเลยออกอาการแรงหน่อย เดี๋ยวก็ฟื้นครับ นี่ครับ นี่กูโฟซิเนตครับ มันจิตายสนิทไหมนี่ยังไม่รู้ แต่เนี่ยตรงนี้จะแห้งๆ หน่อย น่าจะดีจริงอย่างเขาว่าครับ ฉีดแห้งๆ ครับ ยิ่งดินแห้งยิ่งตายดี ก็มีใบใหม่อยู่ครับนี่ แต่มันก็จะปลอดภัยครับ ต้นไม่มีปัญหาครับ แต่ฉีดไม่ได้ฉีดสูงมากนะครับ ฉีดโดนใบล่างไม่มีปัญหาครับ อันนี้คือผมฉีดสูงจริงๆ นะครับนี่ ดูมันท่วมประมาณนี้ครับ มันยานี่ ยายวมมาเนี่ยผมฉีดมาแล้วเนี่ย ดูใบมันยังมีใหม่อยู่นะครับ แต่ต้นไม่เป็นไรครับ ต้นไม่เป็นไร กูโฟซิเนต นี่นะครับกูโฟซิเนต ดูครับแดงโลเลย เห็นความแตกต่างผมจะฉีดแต่บนร่องก่อนนะครับ ฉีดวันเดียวกันครับ นี่ ยิ่งแห้งยิ่งตายดีครับ น่าจะแม่นครับ นี่แถวนี้มันจะเป็นดินแห้งครับ มันเป็นปวกครับ มันยังไม่ค่อยโตเลย ตายดีมากเลยครับนี่ ไปเดินดูต่อ อันนี้ฉีดให้เห็นเลยนะครับนี่ นี่ไม่เหลือครับนี่ ดูมันหน่อยๆ มันไม่ตายนะครับ แต่ฉีดระวังยอดกับพ่อครับโดนใบล่างไม่เป็นไรกูโฟซิเนต อันนี้เรามาดูอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับมันจะตายออกฤทธิ์แดงๆนะครับนี่ ไม่เหลือครับ นี่ครับ บนร่องนะครับนี่ฉีดบนร่อง อย่าสูงๆเลย จะลองก็ต้องลองให้สุดครับฉีดสูงๆนะครับนี่ นี่ถือว่าโอเคนะครับนี่ นี่สูงไม่สูงดูมันครับ มันครับยอด อันนี้มีปัญหาอยู่นะครับมันเนี่ย แต่ฉีดโดนระดับล่างไม่เป็นไรนะครับผมฉีดนี่ผมฉีดอัดสูงครับนี่ นี่ผมฉีดอัดสูงครับก็มีปัญหาเป็นบางต้นเพราะมันรกครับ ของมันต้องรอง นี่ครับดูครับ เป็นว่าท่านไปใช้ก็ฉีดระวังแต่ยอดพอครับ ถ้าจริงๆตัวนี้ ฉีดยาใบแคบ จะดีกว่านะครับ เนี่ยยาตัวเนี้ย อันนี้ผมแค่ทดลองให้ดูครับ ลองฉีดดูมันจะตายไหมยาลกๆคือกันนี่ ก็ตายอยู่นะครับ ดินแห้งๆนี่ครับ ยาใบแคบผลมดครับ ผมก็เลยได้ถือโอกาสทดลองให้ดูครับ เห็นไหมครับ เหมือนเดิมนะครับผมฉีดอยู่ประมาณ 2-3 ร่อง มันจะมี1 2 3ฉีด3ร่อง จะให้ดีก็ ยาไม่แก่มากนะครับ ฉีดไม่ต้องรอยาแก่นะครับ มันนี้ก็ตายมาแล้วนะครับนี่แดงเลยครับ รกมากสูงมากเลยครับ ทำให้ดูครับว่ามันก็เอาได้อยู่ครับ แต่เก็บยาหน่อยๆกูโฟซิเนตก็ง่ายครับได้ใบกว้างด้วย จริงๆนี่ครับ ไล่มาดูเลย แถวนี้หมดละแถวนี้เป็นใบแคบอันนี้ใบกว้างครับนี่ ใบกว้างตายนะครับแถวนี้ยังอยู่กูโฟซิเนตครับแห้งตายเลยนี่ นี่บ่เหลือครับ ใบแคบก็ตายครับ นี่ถัดมาอันนี้เป็นยาใบแคบโดยเฉพาะเลย นี่การออกฤทธิ์นี่ แต่ตัวนี้มันตาย 100% แน่นอนครับ มันแห้งครับ มันจะแห้ง ค่อยๆ แห้งตายไปครับ เหี่ยวเหี่ยว มันไม่ได้สังเคราะห์แสงไม่ได้ครับตัวนี้ โอเคเนาะครับ นี่เห็นความแตกต่างละ กลูโฟซิเนตครับอันนี้ ว่าผมใส่ยาหนักอยู่ครับ รอบนี้ พอผมไปฉีดยาแก้อยู่ฝั่งนั้น เชิงมันฟื้นไวครับ อันนี้ฉีดมันเลียยังไม่ตายเลยครับนี่ ดูครับนี่ กลูโฟซิเนตนี่ มันออกอาการแค่นี้เองนะครับ มันเลียนี่ หักทิ้ง จะให้มันเลียตายมันไม่ตายนะครับ แต่ถือว่านี่ไล่ร่องเก็บร่องได้เลยนะครับ นี่กลูโฟซิเนตนี่ ได้ทั้งใบกว้างใบแคบครับ มันน้อยๆ นี่เอาไปฉีดเลยครับ นี่ยิงยายังไม่ใหญ่ก็ตายง่ายครับ ใส่ยาตามอัตราเขาเลย แต่หาจับใบใส่ด้วย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ นี่ดูหมู่นี้ ร่องกลางยังไม่ได้ฉีดครับ เขียวปัดยาแก้เมื่อกี้ ดูครับ ตายยากมากครับนี่ นี่ดูทางบนฉีดตายแล้วครับ ก็คงพอได้ข้อมูลดีๆ กันนะครับ เกี่ยวกับการฉีดยา ดูต่อครับ นี่ เห็นไหมครับ แห้งครับ ถ้าเห็นในอันที่ยังไม่ได้ฉีดนี่มันจะแก่แล้วครับ นี่ดูแถวนี้ครับ แต่แถวใหญ่ดิ นี่รกมาก นี่แห้งแล้วครับ หมู่นี้สังเกตได้ดิ แห้งครับ แห้งแต่ใบกว้างไม่ตายนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง ผมเก็บแต่บนร่องก่อนครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์และกดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ